เรียวยามาดะจริงกะเราไปหา bocchi กันไหม
ไม่ใช่ตอนนี้กูกับเรียวยามาดะกำลังดูร้านนี่อยู่
ไม่เอาน่าเราไม่ได้เจอไอจีมานานแล้วนะ
โอเคโอเคกูไปก็ได้เชอะ โอ้ยมีใครมีไฟฉายบ้างวะไอ้เหี้ยกูมองไม่เห็น
กูมีสองก็บอกว่ะ
เอามาไอ้กูอันหนึ่งไอ้สัส
โอเคเราใช้ไฟฉายจากมือถือเราก็แล้วกัน
กูเจอใครบางคนอยู่ที่ต้นไม้ตรงนั้นด้วยแหละ
ใครวะ
เจ้าโตบะเต นั่นมันไอจีนี่
ไอ้ bocchi ไม่หันมาเลยวะ มันเอาแต่หันหลังให้เราอ่ะมันเป็นไรวะ
กูไม่ใช่ bocchi มึง ตาย แน่
ชิบละ
เชี่ยวิ่งเร็ว
มึงไม่รอดแน่
หึหึหึไส้ไอหัวฟ้าแม่งอร่อยชิบหายเลยว่ะเหลืออีกคนสินะไอเหลืองจงมาเป็นอาหารกูซะ
มึงตาย
ฮ่าฮ่ามึงเจ้ามึงจะรอดจากกูไม่ได้เหรอไอ้ปอบเว้ยเนี่ยมึงโดนกูเช็คแน่
เฮ้ย มึงมาหากูหน่อยดิ
เออมีอะไรเหรอ
มึงทำกูท้อง